เปิดเลยเปิดแอร์เล่นอยู่นี้แหละ
เอาไป
ต้องเปิดจะเจอเลย
นั่นเปิดได้เสียงเงี้ยไหนเอาไม่ให้ช่วย
สองเดือน
ชวดหรอ
ไปมาแล้วจ้า
น้องเพชรมาแล้วจ้า น้องเพชรมาแล้วจ้าเอาเอาแพมเพิร์ดไปข้างเดียวเด้น่ะน้องบีม เล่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 เจอจริงเจอจริงจริงเจอจริง เข้าห้องน้ำพี่บีมเป็นคนล้างก้นให้วันนี้โอ้ดีมากยายไปประชุมประจำเดือน น้องเพชรน้องพลอยอยู่กับทวดวันนี้
ยายจะเบี้ยไปหวานปุ๋ยเขาแล
ประจำเดือนติ้
วมันเนี่ย จะได้กินยังไงกับเว้นคุณแม่
เพื่อนเงี้ ยคือ
เนี่ยแต่จะเห็นยังไงแล้วกิน
มึงกินยังมื้อเช้านี่กินแกงเห็ดบ่
จับ
กินแกงเห็ดไป
แกงเห็ดน่ะ
อืมแซ่บหลายเนาะเห็ดก้อแหม่ แซ่บแซ่บเมื่อคืนนี่หวานหวานซะล่ะ
มีแต่เห็ด มีแต่เห็ดก้อน
มีแต่ก้อขาวกับก้อแดงนี่แม่นั่น ไม่ค่อยเห็นแกงเมื่อคืนนี่
คือไม่ได้แกงเห็ดแต่ไข่
ไม่ใช่เห็ดตะไคร้
อ๋อมัน กี่มันแม่
กี่มันนี่นั่น กี่เห็ดก้อขาวกับก้อแดง
นี่
คอยเป็นคนล่างเองกับมือ
นี่
ไม่มีเห็ดตะไคร้สักดอกไม่มีเห็ดตะไคร้สักดอก
อืม
อืม
ใส่ในตู้นี้
คอยเอาไปให้วัดมันว่าเอาไปจังหันมื้อเช้านี่แล้วก็ลาบงัวเอาเขามาให้เมื่อคืนนี่
อืม
เอาไปจังหันเด้อ
เขาขวาเอามันตัวไง
เออขัวก็ได้
ขวา
วันในกระต้านึงคุณ ไปเก็บเห็ด
ตี
เลยคือพ่อว่า
สู้ไปเก็บใส่
ปุ่นไก่ๆใช่หรอเมียงเลย
เอาหนูไปทางอะไรข้างนอกอะลูกเข้ามาไหม
ค่ารถจักบาทอ่ะ
ค่ารถสองร้อย
แม่
เอามา ได้ค่ารถมา
เอาโอ้โอ้อะไรอ่ะโอ้ เออ เอามาให้ยายด้วย
มันดี ยังเดียว
จ๋า จ๋า จ๋า
ปากกับว่าปาก
ไอ้จ้ะ เออ เออคือว่าอะไร
สมสมสม
ขนมน้องเพชรที่ไหนลูก
เอากระเป๋าให้ยายหน่อยยายขี้เกียจเดิน
ป้าจะไปกินกาแฟจ่อยกับพ่อขาย
ขายซ้ำ
ไปกินข้าวแล้วก็ที่หลับปะ
ยังไม่กินข้าวเอี่ยงน้ำนี่
เอาข้าวเที่ยงเด็
เอามาให้ยาย
เอาเอาผลไม้มาให้ยายสิลูก
มาให้จ๋าให้ยายด้วย
เอาให้จ๋าผลไม้มาให้ยายหน่อยได้ไหมคะ
พี่พลอยจ๋าเจ๊พลอยเอากระเป๋ามาให้ยายหน่อย
กระเป๋ายายรุ่นอยู่ไหนนะ
ที่นั่งไปกินเขาสู้ดิ
กระเป๋ายายรุ่นอยู่ไหนนะ
ไม่ค่ะได้ไงเดี๋ยวไม่พาไปเก็บไข่นะ
ไปเฮ็ดก้อยอยู่
ไข่พลอยอัน ค่ะครับ
แต่เดี๋ยว
วันนี้ขายมันได้เหลือเงินเจ็ดพัน
ให้มาได้ไหน
มันอยู่นาขัง หมดเราก็เห็นน้ำมันตะเกียบกับยาม
ก็ปืนยาเหรอเด้อ
อัน เราก็ปั่นให้น้องใส่
จ๋า
ว่าบ่ปั่นให้แม่อีนะ
เพชรน้องเพชร
บ่ได้บ่ปั่นให้ลูกสาวหลาเพิ่น
อาจารย์มากิน
เพิ่นมาข่อยบ่ปั่นเงินให้ลูกสาวหลาเพิ่นเงินนาน
อาจารย์ เอานี้
ยี่ตูด
เจ้าก็ให้ตัวเจ้าก็ให้
อาจารย์เอา นี้
ข่อยก็เลยว่า
เขาอยู่หาร้อยถ้าเขาจะบ่เว้า
อาจารย์
ย้ายก็สบายใจ
เอาไม่
ยาย
ชี้ ดูอะไรเนี่ย
ข่อยสิให้อยู่
แม่
ข่อยเลยว่า
ช่วย
ให้อยู่นี่
ให้เพียง
บ่อัน
กิน
ให้แล้ว
ผัก
กับเอาไปเฮ็ดแนวเป็นประโยชน์แน่กับใคร
เอาเพชรมานี่อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ย
อยู่นี่นั่งลงนั่งลง
กินได้
ใคร
ไปหยังบ่นุ่งสุดเก่าจักเที่ยซื้อแต่
ว้าย
ซื้อแต่หยังมา
เดี๋ยวพา
กล่องเฮียนเจ้าของบัดนี้กล่องเต็มอยู่บัดนี้ย้ายเข้าไปเฮ็ดขังเฮียนใหญ่ดิบัดนี้
สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะยัง
ไอ้ได้ว่าบ่ให้เฮ็ดอยู่หั่น
สวัสดีค่ะยัง อืม
ทั้งเป็นหอบทั้ง
เอาขึ้นได้ไปง่ายอยู่
เอาอยู่นี่มันเต็มแม่แตน
บอกโอ้ตามาหับแล้ว
เอา นึกว่าตา
ไป
ก็รู้กัน
อันนี้
เจ้ากล้วยไปปลูกใส่ปั้น
เอาแผนเปิดแผนหยังลูกแผนนั้นก็สิกิน
จ๋า
แม่ข่อยบ่มีกิน
โอ้ ยใครเหรอลูก
แม่จ้าจ้าอยู่
แม่ แม่สวยจัง
โอ้
แม่จ้า
ก็บ่เฮ็ดคือเก่าน่ะอี
รักมาก
บ่มีตัดมันตัดหยัง
รักมาก
แม่ ก็เลยว่าบอกว่าแม่ข่อยข่อยอยากให้เพิ่นเป็นผู้บอกแม่
วันจะจำ วันจะจำหาแม่
จ้าคอยจะตาม
หาให้เพิ่นได้ยินเบิด
แม่จะจะกินแม่อยู่นี่
แม่ได้ยินหมดแล้ว
ข่อยได้ว่าอืมบุญกับบาป
แม่อยู่นี่
บุญกับบาปทำเข้าไปคู่กันไปเจ้าคนสิเฮ็ดกับผู้เฒ่า
ขอย้ายให้เด่น
จ้าจ้าจ้าเป็นอะไรลูกตื้อดึงดึงอะตื้อดึงดึงเลย
มัก มักเดียโตคนมักอันนั้น เจ้าของ
เออ
สายเจ้าของเนี่ยไปดึงเพิ่น
คิดถึงมากเลย คิดถึงมาก
ทั้งทั้งที่สายกันหน่อย
หนูเป็นอะไรลูกหนูเป็นอะไร
เงินเขาหน่อยแต่เอาเพิ่นมาเพิ่นเดียโตก็ไปดึง
ไปเป็นพันอยู่นี่เลย
หรอทำไมหรอ
ไป
เพิ่นว่าเพิ่นว่าข่อย
เป็นพัน
ไปเปลว
เพิ่นว่าก็ก็ข่อยสิเสียที่เพิ่นว่าข่อยเฮ็ดกับของของได้
มันเหม็นเหรอ เออ แปลงแล้ว
ได้ยี่สิบหกได้
มาบอกเขาแบบ
ไปแล้วเหรอ
เนี่ย
ยายไปแล้วหอมลุงก่อนหอมก่อน
เพิ่นว่า
หอมก่อน
เจ้าเฮ็ดคุณคนบ่เป็นแต่ว่าบุญกับบาปมันเฮ็ดคู่กันไป
หอมก่อน หอมก่อน หอมก่อนหอมยายก่อนน้องเพชรหอมก่อนน้องเพชรหอมยายก่อน
บุญกับบาปก็คือเฮ็ดแล้วก็จม ก็คือว่าดิแม่นบ่เออเฮ็ดจมไปแต่ว่ากันนั่นมาเออหมดทางของ
โอ้รักแม่แล้วเหรอ โอ้เห็นเห็น
บัดนี้มื้อเช้านี้
ตามหาเจอแล้วเหรอลูก
มื้อเช้านี้ได้ให้ไปพันหนึ่งให้บักจางไปไปเฮ็ดรถ
จะหาตัวแม่
ไปซ่อมรถมัน
อ๋อ สร้าง
ขี่เลี้ยมาโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
รถกูไปขี่หลายครั้ง
สร้างเออเออ
เมื่อนั้นข่อยห่างมาข่อยไปเก็บเห็ดเอ้ารถซาเล้งกูคือจอดดู
โอ้
แม่
ก็เลยไปเบิ่ง
แม่จะเจอ
ยาง
แม่
อ๋อเจอแม่แล
ก็แตก ก็เลยไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนยาง
้ว
จะไม่
เอาไป
ดูเดือดไป ไม่ไม่ยก
ว่าข่อยสิเนาะ
เอาของข้าหน่อย
ว่าข่อยไปหาเงิน
เอาอะไรลูก
ไม่จะไม่ได้
ให้เพิ่นไปหาไปหาก็บ่เงินดอก
อ๋อไม่ต้องไปดึงมันนะลูก
ได้มาก็มาเลี้ยงแต่พี่แต่น้อง
ไม่ต้องไปดึงนะคะมันจะตกใส่หัวแตกนะหัวแตกเลือดออกไปหาหมอเลย
เลี้ยงพี่น้องเต็มเลย ข่อยวางสิแม่นบ่ ไปหาเมดเมดเดี๋ยวมันกลับมา
ใจ
เมื่อสิเมดมือเดี๋ยวมันกลับมาเพราะว่าสิ
ที่จะ
เก็บเงินไว้
อันนี้
มันได้มาแล้วก็เลยลงมาหา
ไม่ นี่นี่จ้า
แม่จ๋า
มันน่าก็ได้หมื่นเดียวก็ได้คนละหมื่นธรรมดาผู้ผู้ถึงสิบคนไรก็ได้หมื่นเดียว
อีนี่ก็ได้หมื่นเดียว
จ้า
เขาหักกันนั่นบ่
อาชาปนกิจ
ฮักพันหา
ไม่ดูเหรอ
ของข่อยก็หักพันห้า
เขาก็โชว์อยู่
เอาวานว่าไปว่า
แต่ว่าไอ้ว่า
มันบ่ได้บาทอีบนบ่เอาบาทให้มัน
โอนเข้าไป
ไม่ชอบ
เดี๋ยวให้เปรี้ยวโอนเขา
หรอมันไม่ได้จะไปที่ไหนลูก
เพิ่นวางในเมื่อวาน ที่นานเจ้าเฮ็ดกับมันเพิ่นวางไหนบ่
บอกว่า นั่งนี้สั่น
ก็ต้องเอาไปบอกให้เราเข้าใจว่าอยู่ซื่อๆโลดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดก็ได้กินที่บ้านล่ะ
เมาว่า บ่เขาไม่เข้าเลยเป็นยังสั่นนะ
แม่ว่าแม่ว่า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 
เป็นมานั่น ผมจะพูดว่าเนี่ย เอาสิบไร่นี่จ้างคนเกี่ยวเขานี่เหมือนเท่าไหร่
เขา
ไร่ละแปดร้อย
เขาจักบาท
มันเหลืออยู่สาม
เอาเขาไว้หลาย
จ๋าจ๋า
ไม่เรียน
ตอนเขาไม่ไอ้เสีย
จ๋าจ๋าไปที่จะโชว์ไปคนไม่ดู
ห้าคน
คนที่จะโชว์
เขาได้หลายกับเบอร์เตอร์เนาะ
เอาลูกเบิ้งเขา
เขาไปแค่ละจัง ฉันบ่ใช่
โอ้ยนกกระจอกมันหมูเนี่ย เขาจะได้ไปซื้อยา
ไปไหน
เฮ้ย
เขาไปซื้อตะไคร้มา
เอามันทีอันนี้ บ่เท่นะมันมาเขาหาน่ะ
เขาแล้วแม่บัดนี้มันมัน
เขาจังไร
บัดนี้คอยเอาปูนไปอัดแล้วบัดนี้หน่อยลงทุกแต่ว่าหังหังเข่าอีกแล้ว
ของไอ้มันเป็นนกกระจอก
เสียงไหนที่พวกเขา
ไปดูกินมากเลยพี่
เรื่องไหน
จ๋าจ๋า ไปให้ยายไปส่งเรา ออกไปข้างนอกกันไปนอนละ ให้ทวดนอน
ไปแล้ว
ผู้เจ้าได้อ้อยข้าวขวานบ่ตามมา
กลับบ้านเที่ยนะ
พ่อตาเจ้าไหน อ๋อ กลับบ้านเลยลูก
ไป ไก่ไก่แล้ว
น้ำกลับบ้านเนาะลูกเนาะอาบน้ำนอนนะคะ
ขายกินลูก
หนูใส่อะไรลูกหนูใส่อะไร
กินเห็นมั้งอะไรนี่
ใจกระโปรง
ชวนยายรุนสิยายรุนกลับบ้านได้แล้วค่ะ
ไม่เยอะ
มันบ่ได้กิน
กลับบ้านนะคะ ไปหาตาเล่กัน ตาเล่ไปบ้านปุ๋ยนะต่อไปบุรคิดว่า
ไป ไปด้วย
ไปด้วยไหม
ไปด้วยไหม
บอกพี่บีมก่อนพี่บีมอยู่บ้านกับทวดนะ
อันเขาอันนั้นขึ้นบ่ล่ะ
นะ
เขาอีเตี้ยขึ้นบ่ ตั้งเตี้ย
จ้า ซ้ำอีเตี่ยละอีเตี่ยข่อยมันก็งามก็ดอกมันเป็นเม็ดอยู่สวยรวยอยู่ในกล่อง
กินมากินมาไอ้ที่ว่า
เออ
อร่อยดับหรือเปล่า
เข้า
ไอ้ที่เกี่ยวเอาให้
แต่จ๋า
เกี่ยวเอากามกามกามไป
แต่หลับก็ไม่จ้า
โอ้ลูกจ้า
อันกูกินนั่นข้าวเจ้าแล้วกูก็กินข้าวเหนียวอยู่กูจะว่างท้องกู
ว้า ว
อันมื้อเช้านี่ข่อยมาก
อุ้ยใครเจียเยอะใครเจียเยอะ
เขาก็เลยบอกไปเย็น กินเขาก็แซ่บแข็งมา
ไป
เลยเอาเขา
ไปเอาขวดนมมาเอาขวดนมมาใส่
เพราะว่ามันแซ่บเขาก็แซ่บ
เอาขวดนมมาใส่
มันคือคนป่วยแต่บางสิหรอก สมองมัวให้แซ่หลายคนว่า
เอาขวดนมด้วยเอามาใส่กระเป๋าค่ะ
เออ กูไม่กินนี่นี่กินนี่
หมอหมอว่าคนว่าคนมา
เอามา
พี่
เอาบ้านที่เห็นหมกลูก
หนู
ไม่เปลี่ยนไป
เอาออก
กูบ่เคยกินจะเสียอีหล่ะ
เอาเอาไป
สองขวดเอาผลไม้มาด้วย
เอาไป
มาใช้แค่กูกินนี่
ยายให้ดูซิว่ามืออะไรไว้ให้ทวดกิน
เราพี่อยากได้กินเลย
โอ้โห เก่งมากเลยดูผลไม้หนูสิยายคุณอะ
ไปไปขึ้นรถ
หัวเนาะ
เอาไข่ปอกไข่กินเนี้ย
อยากกินนะ
ลาคอย
มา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 
อยากให้นางยืนซื้อ
มา
อย่าเอาบน
ตอนย้ำมันก็หาให้กิน
อย่าเอา
หาให้กิน
อาจารย์ใจเย็น
นี่ไหม
เมื่อวานนี้ได้ส้มไหมแม่
แต่ไม่แต่กินแต่
เพิ่นว่าสมมันสมเพราะฉะนั้น
กินเย็น
โอ้ยกับของหวานของสมมาสู
อ๋อให้ยายกินเหรอ อืม
เขาไม่ได้ซื้อให้ดมกินดมแล้วหมากไม่หมากลงป่องเพิ่นมากินหมากลงป่องยาย
นะ กินเลย
ผู้เฒ่าค่ะอยู่กันไม่
โอ้
แล้วแก้ว
ตีให้กินจุลินทรีย์
ย
ปากกับปากกับ
กินให้ใคร
แม่
นั่งแค่เสียงไว้
มีไว้ทวดกิน
ปากกับ
ไป
ใครเหรอแล้วหน่อยนึง
ไปมันเป็นอย่างเพื่อน ถ้าเพิ่นก็ธรรมดาลูกเพิ่นก็ฮักฮักทุกคนน่ะ
กูว่ากินไข่กูว่ากินไข่ กูคาร่ำคือหยัง
ยายไม่กิน
แต่อันไหนสิ่งบ่ดีเฮาก็ยังเพิ่นเว้าเฮาเป็นแม่
ใครใครไม่กินไข่
โอ้
เขาให้กินไข่ แผลมันจะได้ดี
กินไป กินไปเอาให้เพิ่นกิน
อุ้ยไม่ใช่
อืม
คาลัมไข่จังไหน ไปโรงพยาบาลหมอให้กินไข่เนื้อมันจะได้งอกขึ้นมา
กูกินนะ
มันเป็นโปรตีนไข่
กูกินซุปน้ำไม้วัน
คันอยู่มีจะมีบอ
อะไร
คันบอ หา หรือว่าดีแท้
กลัวไหม
บัดนี้
เป็นยังไง
อีจิตว่ากินบ่ได้เด้อหน่อไม้มันแดดมันแข็งกันนะ
เดี๋ยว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 บอ
มันคือบ่เป็นหยัง
โอ้ดีไปค่ะ แค่บอ
แค่บ่
อ่ะใช่เขาจัง
มันคือบ่เป็นหยังวะ
อย่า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 เละเละให้คนแก่เขาให้ไปให้ทวด
เอาให้ยาย เอาไว้ให้ทวดกิน
ไปเราขึ้นไปอันนี้ให้ทวดกิน
ไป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 
โอ้ยบัดแยงบ่อยู่มันคือบ่ปากบัดแยงมา
อะไรเนี่ย
นี่กินเลยเต๋
อะไรเนี่ย
เบ้าดูปากดูแท้
อะไรอะลูก
อันนี้ให้ทวด
เฮ็ดแต่ละ
นะ
ทำไมเป็นอะไรนะ
ไปไปไปกลับบ้านแล้วนะบอกทวดก่อน
มันคือเบ้าดูปากดูแท้
กลับบ้านแล้วจ้าทวดบ๊ายบาย
นี่
อืมไหนรองเท้ายายแตนอยู่ไหน
นี่
ไม่ใช่
นี่
อ๋อใช่
เอาผู้เจ้าผู้ใดเอาผู้เจ้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่รองเท้าด้วย
แม่นาง
ร้อนไหมลูก
มาโทษโทษ
ร้อนไหมคะ
ไม่เหรอ
ไม่ร้อน
แต่ตอนนี้เราขี่รถมันจะร้อน
เอาลืมเด้อเอาให้ปอไปให้บักเล่ไปสีเฮียนบักเมื่อ
อีสีอยู่เขาหมดพอดี
อ่า
ไม
แต่ไม่ตอนเจ้า
่
มาแสงเช้าหนูเลยเลยแสงเช้าเลยเลยยายจะขับรถแล้ว
ไม่
ไม่ถูกความหรือ
เร็ว
กลับก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
คุณบ๊ายบายทวดคุณไหม
ทวดจ๋า
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จ้า ทวดกลับบ้านก่อนนะทวด อาบน้ำก่อน
ไปนอนก่อน